เขามีให้ยืนไถแต่เราอะนั่งไถฮะ
นั่งไถนั่งไถ เอา <laughs> เอาใหม่ดิขาไปดิ เอาจากนี่ไปดิ ในถ่ายลงช่องน้องพิมพ์
ทุกคนจับตา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ดูดีๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแต่โชว์ลิ้นสามแฉกดิ สดสดร้อนๆนะคะ ตอนนี้ โอ้โห เอาห่อลิ้นห่อลิ้น อือหือ อ่ะอ่ะเอาเลย จับตาดูนะคะ นั่งไถนะคะ <laughs> เอาเอาเอามืออย่าขย่มพื้น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง ไถมาทางนี้ดิ สาธิตวิธีการนั่งไถนะคะ ไม่ค่อยมีคนทำกันหรอกค่ะ <laughs> น้องพิมพ์เนี่ยเขาทะเลน
แล้วหาทำ
หาทำนั่งไถ
ไม่
ปวดหลังแย่เลย เอาเมื่อกี้ทำไมทำได้ตอนไม่ถ่าย
ตอนมาถ่ายนี่ทำได้ดีดีด้วย
พอกดถ่ายปุ๊บทำไม่ได้ละ เป็นอย่างนี้ทุกที
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันลื่นเกิน
อ่ะพอละบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อน
มอยมอยน่ะมอยมันจะฟิว
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะ